สวัสดีคุณผู้ชม Reporters อีกครั้งนะคะ คุณผู้ชมขออภัยเมื่อสักครู่ที่ขึ้นสัญญาณเสียงไม่มีนะคะ เดี๋ยวตอนนี้มาสรุป เอ่ออัปเดตกันคุณผู้ชมที่สนามบิน แม่สอดนะคะ เดี๋ยวจะพยายามเข้าไป ใกล้ๆ อันนี้เป็นเครื่องบินนะคะคุณผู้ชมจากจีนลำที่สองที่เดินทางมาถึงที่ท่าอากาศยานนานาชาติแม่สอดนะคะ เพื่อมารับชาวจีนอีก ห้าสิบ คน ซึ่งเป็นชุดที่สองของวันนี้ที่จะเดินทางกลับประเทศจีน เครื่องบินลำนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นของ China Southern Airlines ที่มีการเช่าเหมาลำมารับชาวจีนนะคะคุณผู้ชมโดยวันนี้จะส่งตัวทั้งสิ้น สองร้อย คนนะคะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาค่ะ ทางรัฐบาลเมียนมามีการส่งตัวชาวจีนที่ได้จากการจับกุมสำหรับการทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเมืองชเวโกโกะแล้วก็เคเคพาร์คในจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมานะคะคุณผู้ชม โดยส่งตัวข้ามมายังสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองนะคะ แล้วก็จุดนั้นจะมีในส่วนของรถบัสนะคะคุณผู้ชมแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่จะขับรถนำขบวนแล้วก็ปิดขบวนมา จากนั้นเข้าสู่กระบวนการที่สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองและรถบัสก็จะนำตัวชาวจีนทีละ ห้าสิบ คนนะคะคุณผู้ชมมายังท่าอากาศยานนานาชาติแม่สอด ซึ่งเมื่อช่วงเช้าเสร็จไปแล้วหนึ่งลำแล้วก็อันนี้ก็เป็นลำที่สองที่เดินทางมารับชาวจีนนะคะและเดี๋ยวอีกสักครู่คาดว่าอีกประมาณไม่เกินหนึ่งชั่วโมงค่ะจะมีลำที่สามก็จะเดินทางมาถึงค่ะคุณผู้ชม อันนี้ขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เครื่องบินกำลังเตรียม take off เพื่อเดินทางออกจากท่าอากาศยานนานาชาติแม่สอดนะคะ มีรายงานเข้ามาเมื่อวานนี้ตอนแรกบอกว่าจะเดินทางกลับไปยัง สิบสอง ปันนากาซา ตอนนี้น่าจะเปลี่ยนกลับไปยังเมืองหนานจิงนะคะ คุณผู้ชมที่ เอ่อ มีการ รายงานเข้ามาข้อมูลณขณะนี้นะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมกำลังที่จะเตรียม take off นะคะเพื่อที่จะกลับไปยังประเทศจีนนะคะก็ในนี้จะมีชาวจีนห้าสิบคนนะคะคุณผู้ชมที่ได้จากการส่งตัวเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วก็รวมไปถึงจะมีเจ้าหน้าที่ของทางการจีนที่นั่งมาด้วยนะคะเครื่องบินลำนี้เป็น เครื่องบิน Airbus เอ สามสองศูนย์ นะคะคุณผู้ชมซึ่งมีจำนวนที่นั่งประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบที่นั่งนะคะอาจจะบวกเพิ่มนิดนึงจำตัวเลขที่แน่ชัดไม่ได้แต่ว่ามีการส่งตัวเพียงเที่ยวละห้าสิบคนเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมซึ่งในวันนี้จะส่งทั้งหมดสี่เที่ยวซึ่งนี่เป็นเที่ยวที่สองนะคะ นี่ไงลำที่สามอยู่เชียงใหม่แล้วอ่ะ แม่งเป็นถี่จัดเลยอ่ะ ที่เชียงใหม่ละ อีกลำหนึ่งเออ เออเข้าไทยละ ฝั่งนั้นเป็น เครื่องบินนะคุณผู้ชมส่วนนี้เป็นรถบัสที่มีการเตรียมไว้ด้านในก็จะมีชาวจีนอีกห้าสิบคนนะคะนี่คันจะมีสองคันคุณผู้ชมอันนี้ต้องไล่เรียงกำหนดการ วิธีการส่งตัวคือจะข้ามมาจากฝั่ง เมียนมานะคะทางการรัฐบาลของเมียนมาจะส่งตัวข้ามมาซึ่งก็จะเป็นรถบัสเนี่ยที่ไปรับ คนจีนซึ่งจะรับรอบละห้าสิบคนใช้รถบัสสองคันด้านหน้าจะมีรถนำขบวนแล้วก็รถปิดท้ายขบวนนะคะซึ่งจะนั่งมาคันละยี่สิบห้าคนแล้วก็ด้านในของรถจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ด้วยนะคะคุณผู้ชมทันทีที่มาถึงที่บริเวณสะพาน มิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองเข้ามายังด่านแม่ด่านพรมแดนแม่สอดสองเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ทหารนะคะจากหน่วยเฉพาะกิจราชมนูที่จะคอยเอ่อกำกับดูแลนะคะก็จะ รับลงจากรถหนึ่งคนต่อเจ้าหน้าที่หนึ่งนายแล้วก็จะลงไปที่บริเวณด่านพรมแดนแม่สอดแห่งที่สองหลังจากนั้นนะคะคุณผู้ชมก็ ผ่านกระบวนการต่างๆแล้วก็จะมีการ เอ่อพาตัวนะคะคุณผู้ชมมาที่ท่าอากาศยานนานาชาติแม่สอดซึ่งก็จะมีรถรออยู่ตรงนี้สองคันแล้วก็จะมีเดี๋ยวอีกสักครู่น่าจะเห็นอีกรถหนึ่งคุณผู้ชมที่จะเข้ามาแล้วก็จะ เอ่อรอให้รออยู่บนรถนะคะไม่ได้ให้ลง ไปรออยู่ที่ห้องพักคอยหรือว่าเอ่อในพื้นที่โล่งแต่อย่างใดซึ่ง ก็มีกำหนดการค่อนข้างถี่นะคะสำหรับเที่ยวบินคือเว้นกันเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงคุณผู้ชมเที่ยวแรกสิบ สี่สิบ สิบเอ็ด สี่สิบแล้วก็สิบสอง สี่สิบนะคะก็คือเที่ยงสี่สิบ ซึ่งต้องรอดูไฟลท์สุดท้ายเที่ยวบินสุดท้ายของวันนี้นะคะว่าจะเอ่อประมาณกี่โมงเพราะว่าช่วงเย็นวันนี้ทาง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะคุณภูมิธรรมก็จะเดินทางมาด้วยมาพร้อมกับผู้ช่วยรัฐมนตรีจีนคุณหลิวจงอี้นะคะคุณผู้ชม นี่นะคะคุณผู้ชมก็เป็น บรรยากาศเดี๋ยวขออนุญาตนั่งสรุป ให้คุณผู้ชมฟังว่า เออจะเป็นอย่างไรต่อนะคะ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยว ขออนุญาตนั่งสรุปให้ฟัง วันนี้ขั้นตอนกระบวนการต่างๆนะคะอย่างที่บอกไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตั้งแต่ เก้านาฬิกานะคะก็มีการส่งตัว ห้าสิบ คนแรกข้ามมายังสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองมายังด่านพรมแดนแม่สอดสองนะคะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ทหารจากหน่วยเฉพาะกิจราชมนูในการ ดูแลนะคะแล้วก็บนรถก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจของไทยเจ้าหน้าที่ตม.อยู่ด้วยนะคะซึ่งทางกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็คุณภูมิธรรมเมื่อวานนี้ก็บอกนะคะว่าขั้นตอนการกลไกการส่งตัวระดับชาติหรือว่า เอ็น อาร์ เอ็ม เนี่ยมีการทำไปแล้วที่ฝั่งเมียนมาแล้วก็ตัวเรื่องของเอกสารแล้วก็ระบบคัดกรองค่อนข้างที่จะ เชื่อถือได้นะคะเพราะว่ามีทางการจีนอยู่ด้วยก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องคัดกรองในฝั่งไทยดังนั้นก็จะเป็นการส่งตัวมาแล้วก็ พามาขึ้นเครื่องเพื่อที่จะเดินทางกลับเลยซึ่งตอนนี้ส่งไปแล้วหนึ่งร้อยคนนะคะเมื่อสักครู่เครื่องเพิ่ง take off ไป ช่วงเช้าก็จะประมาณนี้คุณผู้ชมหนึ่งร้อยคน แล้วก็เดี๋ยวต้องรอดูในช่วงบ่ายนะคะตอนนี้เครื่องบินอีกลำลำที่สาม ที่จะเดินทางมาคุณผู้ชมอยู่ เกือบจะเข้าเอ่อ อยู่ที่ประมาณจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะคุณผู้ชมเข้า น่านฟ้าไทยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผ่านเชียงรายกำลังจะเข้ามาเชียงใหม่ เดี๋ยวก็จะผ่านน่านฟ้าของลำพูนแล้วก็ค่อยเข้ามาที่แม่สอดนะคะซึ่ง ช่วงเย็นวันนี้ต้องรอติดตามด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกไปรองนายกภูมิธรรมแล้วก็ หลิวจงอี้นะคะคุณผู้ชมผู้ช่วยรัฐมนตรีจีนก็จะเดินทางมาแล้วเดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวหรือว่า สังเกตการขั้นตอนกระบวนการต่างๆอย่างไรเนี่ยเราก็ต้องรอติดตามกันนะคะซึ่งขณะนี้ กำลังรอลำที่สามนะคะคุณผู้ชมที่จะเดินทางมาเมื่อวานนี้มีรายงานว่าจะมาจากหนานจิงนะคะคุณผู้ชมบินตรงมาไม่ได้มีการจอดในการเติมน้ำมันหรือว่าจอดรอแต่อย่างใดซึ่งใช้เวลาไม่นานนะคะแต่ละรอบเนี่ยตั้งแต่เครื่องบิน landing ก็จะเอ่อเมื่อจอดเรียบร้อยเจ้าหน้าที่เข้าไป เทียบในส่วนของบันไดที่จะให้ขึ้นเรียบร้อยรถบัสก็จะวิ่งไปที่ตรง เรียกว่า เลนที่เป็นเลนแท็กซี่ใน ใกล้ๆกับรันเวย์แล้วก็เข้าไปที่บริเวณตรงบันไดนะจอดรถแล้วก็จะค่อยๆให้ทยอยเดินลงมาทีละคนนะคะแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ ตำรวจยืนอยู่ที่ตรงบันไดคนหนึ่งเพื่อที่จะตรวจสอบอีกรอบหนึ่งแล้วก็ในการส่งกลับประเทศนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวต้องรอติดตามในช่วงบ่ายสำหรับลำที่สามแล้วก็เที่ยวสุดท้ายด้วยนะคะว่าคุณภูมิธรรมมาแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรโดยเมื่อวานนี้คุณภูมิธรรมก็มีการ พูดคุยนะคะคุณผู้ชมกับทางหลิวจงอี้เกี่ยวกับ เรื่องของขั้นตอนกระบวนการความพร้อมต่างๆในการรับตัว ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะคุณภูมิธรรมก็ให้สัมภาษณ์ภายหลังนะคะคุณผู้ชมหลังจากคุยกับ นายหลิวจงอี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงและสาธารณะแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะว่าวันนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับคณะทูตทหารมารายงานให้ทราบนะคะว่าการเดินทางไปที่เมียนมาไป เป็นอย่างไรบ้างแล้วก็นายหลิวจงอี้ยังยืนยันนะคะว่าการทำงานของตัวเองในประเทศไทยเนี่ยเป็นไปตามที่ตกลงกันไว้แล้วก็มีการย้ำนะคะว่าเคารพในอธิปไตยของไทยใครจำได้ในช่วงที่ นายหลิวจงอี้มา แม่สอดคุณผู้ชม สิบหก สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็ข้ามไปยังฝั่งเมียนมาด้วยแล้วก็มีการ ลงพื้นที่ฝั่งไทยด้วยที่เป็นชายแดนที่เป็นจุดติดกันแล้วก็มี เรียกได้ว่าเป็นเมืองสแกมเมอร์ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะแล้วก็ไปพูดคุยกับทางตัวแทนทหารของทาง รัฐบาลเมียนมาด้วยนะคะคุณผู้ชมข้ามไปคุยที่ฝั่งนู้น ซึ่งทางฝั่งเมียนมาเองก็บอกนะคะว่าจะเร่งปราบปรามในเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้หมดภายในสิ้นเดือนนี้แล้วก็มีการเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องการส่งตัวนะคะว่าให้ทางการไทยเนี่ยรีบมีการประสานสถานทูตในการส่งตัวกลับสำหรับชาวต่างชาติที่มีการ จับมาได้ซึ่งบางคนก็มีในเรื่องของการเป็นเหยื่อค้ามนุษย์ด้วย โดย ประเทศที่มีความพร้อมในการรับตัวที่เราเห็นกันชัดก็น่าจะเป็นทางจีนเพราะว่ามีคนจีนเยอะมากนะคะคุณผู้ชม